ครับ กับสวัสดี อ่าช่วงแรกกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้กสิมารีวิวงัว อ่าโคมที่เหลือแล้วครับพี่น้องครับอ่ามันเศร้าลงคลิปไปกับปิดไปแล้วโคมใหญ่โคมแดงสองโคมกับกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งอ่า จังหวัดร้อยเอ็ดและ เอฟ ซี ทั้งจังหวัดมหาสารคามครับอ่าเดินทางมาชมหนาคอกถือใจเพิ่งอะไรสั่งปิดครับพี่น้องครับวันนี้เดี๋ยวจะโคมเดียวแล้วครับพี่น้องครับ อ่าก็เรื่องขอนำเรียนว่าเป็นงวดส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับถ้าไกลก็สองร้อยกิโลเมตรก็ส่งไกลกันหลายก็ต้องมีค่ารถเพิ่มนะครับพี่น้องครับการซื้อขายก็ต้องเห็นใจกันนํครับเห็นใจผู้ขายนํเห็นใจผู้ซื้อนํพอทั้งเฮาเน้นแบ่งปันครับพี่น้องครับ อ่าเดี๋ยวผมเสียอธิบายพ่อสังเขปนะครับอ่ากับชิปนี่ราคานี่ถ้า ขายบ่ได้อีกก็สิเอาไว้ก่อนครับพี่น้องครับอ่าคุณไว้ก่อนเดี๋ยวจังน้อยง่วมันขึ้นจังขายครับพี่น้องครับ อ่า อันนี้เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกลูกสาวอายุสองเดือนกว่าสิเข้าสามเดือนครับนี่ครับแม่ก็บ่สูงหลายนะครับเป็นงัวไทยพื้นบ้าน เอฟ ซี ก็ถามมาหลายว่างัวสายพันธุ์หยังงัวเป็นงัวไทยพื้นบ้านเฮานี่ครับพี่น้องครับ เนี่ยไปเห็นจันชัดๆครับพี่น้องครับ ผู้ใดหางัวไทยเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงแหละครับพี่น้องครับราคาขายได้ครับพี่น้องครับเอาไป หนึ่งหมื่นสี่พันบาทงดต่อทุกกรณีครับ ถ้าท่านใดคิดว่าแพงก็เลื่อนผ่านได้ครับบ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับมักกะจังสื่อได้ครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาไปเมืองตัวลูกสาวเพิ่นไรเพิ่นกลับขึ้นมาหาแม่นะครับ ไปลูกไปไปหาแม่เจ้าไป นี่ครับท่านใดว่าแพงบอกผ่านได้เลยนะครับพี่น้องครับบ่ได้ว่ากันครับ อ่าเฮาก็ลดลงมาหลายแล้วครับพี่น้องครับถ้าขายงัวร่วมชุดร่วมกลุ่มออกบ่ได้ก็ลดราคาบ่ได้ดอกครับพี่น้องครับ ไอ้บ่ตรงๆบ่แบบ อ่าซื่อๆด้วยกัน อ่าได้กำไรน้ำตัวอื่นแล้วครับตัวนี้ขายออกไล่ทุนออกเลยครับพี่น้องครับเนี่ยผู้ใดได้ไปกับพ่อเลี้ยงคุ้มค่าแล้วครับแค่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเด้อครับ อ่าท่านใด อยากได้ก็โทรมาหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้องครับไปลูกไปไปคุณไป ง้วเชียงเชียงครับเล่นน้ำข้นครับ ไปหาแม่เจ้าไป นี่ครับ กฎกติกาข้างข้อก็เช่นเดิมอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันครับอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จังโทรมาสื่อครับพี่น้องครับ ให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับราคานี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับสำหรับผู้ใดหางัวไทยพื้นบ้านเลี้ยงครับไทยอีสานดังเดิมเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับไทยแท้แน่นอน ท่านใดไปเลี้ยงกะ พ่อเลี้ยงแล้วครับหมื่นสี่เด็กงัวสองโตครับพี่น้องครับเป็นงัวหลักพันครับเดี๋ยวลูกเมียพร้อมครับพี่น้องครับ มันจะชัดครับพี่น้อง ถ้าคิดว่าแพงกะ เลื่อนผ่านได้ครับว่าไปหยังครับพี่น้องครับ นี่ครับงัวลูกแรกสดๆครับพี่น้องครับ อ่าเอาไปเลี้ยงเป็นแม่ได้ขุนเนื้อได้ แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องสะดวก สิเลี้ยงแบบใดครับเลี้ยงให้อ้วนเราขายก็ได้ครับงัวสองตัวนี่มีกำไรแท้แน่นอนครับกับงัวราคานี้ครับพี่น้องครับ อ่าแล้วก็ย่างเฮากับบริการเก็บเงินปลายทางงัวไปฮอดบ้านฮอดซองโดยปลอดภัยลงรถเรียบเรียบร้อยเฮายังเก็บเงินครับช่องเฮาบ่ได้เรียกเก็บมัดจำก่อนใดๆทั้งสิ้นครับพี่น้องครับ นี่ครับถึงสิเป็นช่องน้องใหม่แต่ว่ากล้าว่า อ่าเป็นช่องน้ำร่องเลยครับที่ว่าเก็บเงินปลายทางนี่ครับ นี่ครับเราอ่า บ่เปรียบผู้บริโภคแน่นอนครับ ครับเมืองชัดๆครับพี่น้อง แค่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเด้อครับชิปนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับคิดหางัวเลี้ยงซื้อเลยครับพี่น้องครับบ่ต้องไปคิดหยังหลายครับบ่มีตำหนิเด้อครับขาโถกขาถอนบ่มีเพราะว่าตัวใดมีตำหนินี่พวกผมสิบอกว่ามีตำหนิไปเลยครับพี่น้องครับเพื่อให้คนซื้อได้ตัดสินใจง่ายขึ้นครับบ่แม่นว่ามีตำหนิก็อ่าบ่บอกครับอันนี้ผมแจ้งเมื่อแต่มีตำหนิก็สิบอกว่ามีตำหนิเลยครับอย่างที่แม่แดงมื้อเช้าเอ่อเพิ่น กระดูกสุดก็บอกว่ากระดูกสุดประมาณนี้ไหมครับพี่น้องครับเพราะว่าคมนี่มันบ่มีตำหนิก็ต้องแจ้งว่าบ่มีตำหนิแค่หนึ่งหมื่นสี่พันเด้อครับย้ำครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนึงศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ